ทางด้านกรุงเทพมหานครดำเนินงานภารกิจด้านต่างๆในการดูแลและอำนวยความสะดวกประชาชนที่จะเดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อให้การปฏิบัติเป็นไปอย่างถูกต้องมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและถวายพระเกียรติสูงสุด จากการประชุมศูนย์อำนวยการสนามหลวงล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับมีข้อสั่งการและมาตรการปรับปรุงระบบเพื่ออำนวยความสะดวกประชาชน โดยการจัดจุดพักคอยใหม่แบ่งเป็น 3 โซน โซนละ 1,000 ที่นั่ง และตั้งแต่วันที่ 7 พฤศจิกายนนี้ ทางกสมก.ก็จะมีการปรับระบบการเดินรถ โดยรถที่วิ่งรับประชาชนจากภายนอกจะวิ่งมาส่งที่บริเวณตรงข้ามตึกแดง ส่วนรถที่วิ่งรับประชาชนจากท่าช้างจะวิ่งมาทางท่าพระจันทร์และเลี้ยวขวามาส่งที่ตรงข้ามตึกแดง แล้วรถที่วิ่งรับประชาชนที่ออกจากประตูเทวาภิรมย์จะวิ่งไปทางท้ายวังถนนมหาราชผ่านหน้าศาลฎีกาและส่งบริเวณเส้นผ่ากลางสนามหลวง นอกจากนี้กรุงเทพมหานครเตรียมเพิ่มสายด่วน 1818 จำนวน 5 คู่สายเพื่อให้ประชาชนใช้สอบถามข้อมูลการรับสิ่งของบริจาคและข้อมูลการเข้าสักการะพระบรมศพ โดยจะจัดเจ้าหน้าที่รับโทรศัพท์ทุกวันตามเวลาเปิดเข้าสักการะรวมถึงบริหารจัดการเส้นทางการดูแลการจัดระเบียบและจุดจอดรถรับส่งเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนระหว่างผู้เข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพและนักท่องเที่ยวที่จะเข้าชมวัดพระแก้วและพระบรมมหาราชวังซึ่งจะเปิดตามปกติในวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้เช่นเดียวกันครับ สำหรับสถิติผู้เข้าถวายสักการะเมื่อวานนี้มีประชาชนที่ผ่านประตูมณีนพรัตน์เข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังจำนวน 2,383 คนทำให้จำนวนสะสมรวมทั้งหมดเป็น 30,033 คนในด้านการบริการให้ยืมเครื่องแต่งกายยังคงจัดจุดยืมผ้าถุงและกางเกงบริเวณอุโมงค์หน้าพระลานโดยผ้าถุงและกางเกงที่ให้ยืมจะได้รับการซักรีดทำความสะอาดทุกครั้งก่อนนำมาให้ประชาชนยืมใช้ใหม่และยังจัดบริการทางการแพทย์ครอบคลุม 12 จุดพร้อมทีมแพทย์พยาบาลตรวจเยี่ยมและให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพประชาชนตลอดวัน ส่วนด้านความปลอดภัยมีการจัดเจ้าหน้าที่เทศกิจดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกตลอดพื้นที่ร่วมกับตำรวจติดตั้งกล้อง CCTV เตรียมรถดับเพลิงพร้อมเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ใกล้เคียง